อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ใช้งานได้ รู้แล้วก็ได้ทราบได้ลองใช้นะครับ นั่นคือ การใช้ shortcut shortcut ก็คือปุ่มลัดนะครับบนคำสั่งต่างๆ ในโปรแกรม Excel เนี่ย ถามว่ามีประโยชน์ยังไงครับ บางทีเราทำงานเนี่ย มือขวาคลิกเมาส์นะมือซ้ายสามารถที่จะกดแป้นพิมพ์ ที่เราคุ้นชินเนี่ยก็คือ คำสั่งง่ายๆ เช่น Ctrl C เนี่ยเห็นไหมครับ Copy นะครับ Ctrl C Copy Ctrl V วาง อันนี้คือก็เป็น shortcut อย่างหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้ครับขออนุญาตจะนำเรียนเรื่องของ shortcut บางอย่างนะครับใน Excel ที่หลายท่านอาจจะโอ้จะจำยังไงหมดวิธีการนะครับ ท่านกดอย่างนี้เลยครับ ปุ่ม Alternate ALT นะครับหนึ่งครั้ง จะสังเกตว่าข้างบนครับ จะมีตัวอักษรตามมาเยอะมากเลย เยอะแยะเลยครับ ผมก็ต้องยกตัวอย่างนะ เช่น วันนี้อยากจะ insert อะไรเข้ามา ผมกด N ครับ กด N พอ N มาสู่หน้าแท็บชีต insert เนี่ย เราจะ insert อะไรครับ อยาก insert กราฟใช่ไหมครับ สังเกตกราฟก็จะมีส่วนของตัว R ตัว C ตัว H ลองกดตัว C ดีครับ เขาจะเป็นกราฟให้มา เราก็เลือกไปครับ เห็นไหมฮะ ย้อนอีกสักครั้งหนึ่งครับสักครั้งหนึ่ง สมมุติผมกดตรงนี้นะ ผมกด ALT ปั๊บ ก็จะมี shortcut ขึ้นมาโทษนะครับ เราต้องการทำอะไรครับ เช่น เราต้องการที่จะ เปลี่ยน มุมมอง เราก็กด W เพราะมุมมองอยู่ในตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมาสู่หน้าจอที่ปรับมุมมอง ผมอยาก กดตัว I เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนไป นี่คือตัวอย่างการใช้ shortcut เราไม่ต้องจำนะครับ เราลองกดไปเรื่อยแล้วก็จะเห็นว่าเรากดอะไรตามนั้นนะครับ ก็ลองจดจำไปใช้ครับ เพราะว่าผมว่าเกิดประโยชน์กับผู้ใช้แน่นอนครับ ในการ ใช้งานโปรแกรม Excel นั้น บางครั้งในการจะทำตารางอย่างที่เห็นนะครับ เราจะต้องทำเป็นหัวตารางครับ นะครับ อย่างเช่น ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ข้อมูลของพนักงานแต่ละคนว่ายอดขายแต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่ ผมต้องการพิมพ์คำว่า ยอดขาย ประจำปี 2563 พอผมพิมพ์เสร็จเห็นนะครับว่า มันเหมือนกับ มันไม่ครบตรงนี้เพราะความจริงแล้วจะต้องยาวตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อหัวตาราง เราสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการเลือกแบบนี้ครับ แล้วคลิกคำว่า Merge Center ตรงนี้ จะเห็นว่า ก็จะเหมือนเป็นหัวตารางปกติ นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งที่คนใช้ Excel บางคนไม่ทราบครับ แต่ส่วนใหญ่น่าจะทราบนะครับ อีกเรื่องนึงคือการพิมพ์ลำดับครับ เช่นคนที่ 1 ผม Enter คนที่ 2 นะครับ หลายคนบอกว่าพิมพ์ถึง 3 4 5 อันนี้ได้ครับ เพราะมีแค่ 5 คนเนี่ยครับ หรือบางคนเคยบอกว่าแบบนี้ก็ได้ไหม 1 2 สังเกตนะครับ เราเลือก แล้วเราดึงลงมาอย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ถามว่าถ้ามีเป็นสัก100-200 คนเนี่ย วิธีนี้ก็ได้ แต่มันก็ต้องมากะว่าตรงไหนคือ 100 ใช่ไหมครับ ผมนำเสนอวิธีนี้ครับ สมมุติ 1 2 นะ ผมเลือก แทนที่ผมจะคลิกลาก ผม double click เลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรามีพนักงาน 150 คน ผม double click เมื่อสักครู่นี้ ก็จะขึ้นเลข 1 ถึง 150 ครับ นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เพื่อให้ท่านไปใช้งานกับการใช้งานจริงของท่านนะครับ ในการจัดทำข้อมูลใน Excel นั้นหลังจากที่เรา จัดทำข้อมูลในโปรแกรมแล้วนะครับ หลายท่าน ก็ต้องการที่จะนำข้อมูลดังกล่าวออกมาใส่ใน paper หรือกระดาษนะครับ ซึ่งเราคุ้นชินอยู่แล้ว เราสามารถสั่งปริ้นได้ง่ายๆ ก็เลือกไปที่เครื่องมือปริ้นอย่างผมนี่นะครับ ก็เลือกที่ตรงแถบเครื่องมือริบบอนนะครับ แล้วก็เลือกปริ้นนะครับ เห็นว่าก่อนเราจะปริ้นเนี่ย มันจะมีข้อมูลเล็กน้อยที่เราต้องเช็คก่อนนะครับ อย่างหน้าตอนนี้ครับจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยจะมี1 of 3 หมายความว่า งานทั้งหมด ที่อยู่ในชีตนี้เนี่ย เมื่อแบ่งเป็นหน้าแล้วจะมีทั้งหมด 3 หน้า ถ้าเรากดพิมพ์หน้าตอนนี้เนี่ย งานจะออกหมดทั้ง 3 หน้าเลยครับ หรือเราต้องการเช็คว่าแต่ละหน้ามีอะไร เช่นผมเลื่อนไปนี่ เห็นไหมครับ หน้า 3 เป็นงี้ ถ้าผมจะพิมพ์หน้านี้ เราก็พิมพ์เลขเฉพาะไปเลยครับ 3 ต่อ 3 เห็นไหมครับ เมื่อสั่งพิมพ์ก็จะออกเฉพาะหน้านี้ หรือต้องการพิมพ์หน้า 1 ก็พิมพ์เลข1 to 1 แล้วก็สั่งพิมพ์ มันก็จะออกเป็นเฉพาะหน้านี้นะครับ นี่คือการพิมพ์ตำราทั่วไป แต่ ในเมนูการพิมพ์ครับจะมีส่วนหนึ่งน่าสนใจคือตัวนี้ครับ Print Selection คือ print เฉพาะส่วนที่เราเลือก เราไม่ต้องพิมพ์ทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะพิมพ์เพียงแค่เนื้อหาส่วนนี้ เฉพาะในส่วนที่เป็นข้อมูลตัวเลข ผมก็คลิกเลือกก่อนเลยครับ แล้วผมก็เลือก print เหมือนตะกี้นี่เลย แต่ตรงนี้ครับก่อนจะพิมพ์เนี่ย เราเลือก Print Selection ครับเช่นตัวอย่างในการพิมพ์เนี่ยจะมีแค่ข้อมูลตารางครับ เมื่อได้นี้แล้วเราก็สั่ง print เท่านี้เราก็สามารถ print ข้อมูลตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับ นอกจากการสั่งพิมพ์โดยทั่วไปที่ให้เราสามารถเลือก พื้นที่ในการสั่งพิมพ์ออกมาได้แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งในส่วนของการพิมพ์ที่ผมอยากจะแนะนำท่านก็คือการเซตค่าบางอย่างก่อนพิมพ์นะครับ ตัวอย่างข้อมูลที่เราจะพิมพ์ตอนนี้นะครับเห็นว่าจะเป็นข้อมูลที่มีหน้ากระดาษทั้งหมด 3 หน้านะครับ เราสามารถ แก้ไขปัญหานี้ได้นะครับ เอาทุกอย่างทั้ง 3 หน้าเนี่ยมาไว้หน้าเดียวกันดูตรงนี้ครับ ให้เลือกตรงนี้ครับ ล่างสุดจะมีคำว่า fit sheet on one page เราคลิกเลยครับ เห็นว่าส่วนที่อยู่หน้าอื่นเนี่ย เขาจะ ถูกบีบให้มาอยู่หน้าเดียวกัน เราสั่งปริ้นทุกอย่างอยู่หน้าเดียวกันเห็นว่าบางทีเนี่ยกระดาษเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ เลือกเป็น landscape เห็นไหมครับ กระดาษที่พิมพ์มาก็จะเป็นลักษณะของแนวนอน นอกจากนี้ครับ เรายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ครับ ขอบของกระดาษ บางทีเราพิมพ์นะครับ มันล้นนะครับ เคยเจอไหมมันล้นออกไป เราต้องปรับอย่าง narrow เราก็จะบอกตั้งค่าอัตโนมัติเลยว่าถ้าความ top เนี่ยคือห่างจากขอบบนขอบล่างกี่เซน ถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราก็เข้าไปที่ custom margin นะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ตามต้องการเลยครับ ก็แล้วแต่ท่านครับจะปรับให้เหมาะสมเพื่อให้งานท่านออกมา สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ในเรื่องของการสั่งพิมพ์ งานที่เราทำในโปรแกรม Microsoft Excel หลายท่านคุ้นชินกับการพิมพ์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อเราทำงานเสร็จเรามักจะต้องการเอางานที่อยู่ในโปรแกรมนั้น แสดงออกผ่านกระดาษหรือสื่ออย่างอื่นนะครับ แต่วันนี้ ผมจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับการจัดพิมพ์งาน ในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ นี่คือตัวอย่างข้อมูลนะครับ สมมุติเราต้องการที่จะปริ้นงานนะครับ เราก็เลือกสัญลักษณ์ปริ้นงาน อาจจะเลือกจัดไฟล์เลือกปริ้นหรือจะเลือกแถบเครื่องมือบนริบบอนก็ได้นะครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เห็นว่า เราสามารถสั่งปริ้นได้ครับ นี่คืองานที่เราทำ ส่วนตัวเลขล่างนี่คือ จำนวนหน้าครับ ที่งานทั้งหมด ถ้าเราสั่งพิมพ์ณตอนนี้เวลานี้ครับ งานที่ออกมาจะมีทั้งหมด 3 หน้าครับ แต่เราต้องการที่จะพิมพ์เฉพาะหน้าที่หน้าปัจจุบันเนี่ยก็คือหน้าที่1นะครับ นี่หน้า 2 หน้า 3 สมมติเราต้องการจะพิมพ์หน้า 1 ครับ เราก็ พิมพ์1 to 1 แล้วสั่งพิมพ์ครับ เราก็จะได้งานออกมาแค่หน้าเดียว แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งครับ สมมุติว่า เราต้องการจะสั่งพิมพ์นะครับ สั่งพิมพ์เฉพาะส่วน อย่างเช่นหน้านี้นะครับ เราต้องการจะปริ้นเฉพาะตัว ข้อมูลบางส่วนของตารางตรงนี้ เรามีวิธีทำนะครับ กลับไปที่หน้าจอ Excel สักครู่นะครับ เราก็นี่เลยครับ อยากพิมพ์แค่นี้ใช่ไหมครับ เลือกสมมติแค่นี้ เราเลือกแค่นี้นะครับ แล้วเราก็สั่ง print ตรงนี้จะมีให้เลือกครับ เห็นไหมครับ เราเลือกเป็น print selection ครับ แล้วเราก็สั่งพิมพ์ งานที่ได้ก็จะได้เพียงแค่ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนของการเลือกพิมพ์ก็คงมีเท่านี้นะครับ ในส่วนของการทำงานนั้น ผู้ใช้สามารถปรับมุมมองของ ชีต เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานในบางกรณี อยู่ที่เราจะปรับนะครับ ถามว่าถ้าเราจะปรับตรงไหนได้บ้าง เครื่องมือที่ปรับมุมมองนะครับ เราต้องเลือกที่เมนู View นะครับ View จะเห็นได้ว่า View ตรงนี้ซ้ายมือเนี่ยนะครับ จะมีรูปแบบการให้รูปแบบการแสดงผลให้เรามองหลายแบบ ปัจจุบันนี้เป็นแบบ normal นะครับ ลองเลือกอันที่2ครับ Page Break View เช่นว่า จะขึ้นอีกแบบหนึ่งครับ จะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วงานเราเนี่ยมันมี 2 หน้าเพจ1เพจ2หน้าตัวนี้อาจจะไม่มีประโยชน์มากนะครับ แต่ถ้าสมมุติเรามีงานเยอะๆ ประมาณเป็น100หน้าเนี่ย การที่เราทำ Page Break View เนี่ย จะทำให้เราสามารถมองเห็นครับ มองเห็นได้เลยว่า แต่ละงานอยู่หน้าอะไร เราสามารถเลือกดูได้นะครับ อีกแบบหนึ่งคือ Page Layout อันนี้คือ ดูเลยว่า กระดาษเราเนี่ยครับเวลาปริ้นออกมาเนี่ยลักษณะของกระดาษจะออกเป็นไง เพราะนี่ add header นะครับ ให้เราสามารถเพิ่มข้อความ อะไรได้นะครับ อยู่ในเรานะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า จะ ใช้มุมมองแบบใดเนี่ยขึ้นอยู่กับ ผู้ใช้นะครับ ว่าจะใช้เพื่อทำอะไรก็แนะนำให้เลือกใช้ได้ตาม สะดวกแล้วก็เหมาะสมงานของท่านนะครับ ใน Excel ครับ ก็จะมีการจัดวางเครื่องมือ เป็น tool เป็นเครื่องมือให้เราได้ใช้ ในหลากหลายรูปแบบนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราน่าที่จะช่วยเราได้นะ นั่นคือการใช้เครื่องมือบนแถบนี้ครับ แถบนี้เรียก Ribbon นะครับ ที่เห็นปัจจุบันนี้ก็จะมีคำสั่งมาให้เบื้องต้นและเอาเมาส์ไปชี้ก็จะขึ้นว่าอันนี้คือ new อันนี้คือ open ถามว่าเราเพิ่มเติมได้ไหมครับคำตอบคือได้ครับ จะลบได้ไหมก็ได้อีก คราวนี้จะเพิ่มจะลบยังไง ลองดูครับ คลิกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จะมีเมนูขึ้นมาสัญลักษณ์หมายบวกตรงนี้คือหมายถูกตรงนี้ครับ นั่นคือแสดงว่า คำสั่งที่เขาได้เตรียมไว้ให้เนี่ยได้ถูกเรียกใช้งานแล้ว อย่างเช่น ณ ตอนนี้ครับ ผมจะคลิกตรงหน้า Quick Print เนี่ยครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ที่ Quick Print เมื่อคลิกแล้วปุ๊บจะปริ้นงานทันทีเลย สมมุติว่าเราไม่อยากเอาไว้นะครับ เราอยากจะเอาออก เราก็ไปที่ More Command ครับ สังเกตไหมครับ Quick Print นี้ใช่ไหมครับ ผมก็คลิกแล้วก็ remove ออก คราวนี้ถามว่าถ้าผมต้องการที่จะเอาคำสั่งอื่นๆ เข้าไปในแถบนี้บ้างทำไงครับ เช่นผมต้องการจะเอาเรื่องของ create chart นะครับ ผมคลิกเลยครับ แล้วก็ add เข้าไป แล้วโอเค สัญลักษณ์ก็จะขึ้นมาให้นะครับ ถามว่าเรียงแบบนี้ครับมีผลอะไรไหมมีครับ เพราะว่าการเรียงลำดับอย่างเนี้ยมันมีผลต่อการใช้งาน shortcut ยกอย่างเช่นผมกด ALT นะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นคำสั่ง เลข 8 ถ้าผมกดเลข 8 มาไหนแล้ว มันจะเข้าสู่ตำแหน่งของการสร้างกราฟทันที นะครับ ถามว่าเราปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ไหมได้ครับ ก็ไปที่มอเหมือนเดิมครับ แล้วตรงเนี้ยเนี่ยเราสามารถขยับ อยากจะเอาอะไรบนไว้ล่างเต็มที่เลยครับ แล้วแต่เรานะครับ เอาที่เราถนัดแล้วก็ ต้องการนะครับ ถามว่าคำสั่งในส่วนนี้เราสามารถเอามาไว้ฝั่งริบบอนเนี่ย ได้ อีกไหมได้ครับ แต่ถามว่าถ้ามันหาไม่เจอตรงนี้ไปไหนครับ ไปนี่เลยครับ เลือก all command จะเป็นการรวมคำสั่งทั้งหมดนะเมื่อสักครู่นี้เป็น popular เนี่ย เพราะว่าเอาที่นิยมใช้นะครับ ดูซิอะไรได้บ้าง สมมติผมต้องการที่จะเอาเรื่องของ คำสั่ง อะไรดีเลยเดี๋ยวดูนะครับสักครู่หนึ่ง คำสั่งที่เป็น นี่ละกันครับคำสั่งที่เป็นเรื่องของการ กรองแล้วกัน แบบนี้นะครับ ผมก็แอดไป เห็นไหมครับ โอเค ก็ได้ขึ้นมาให้แล้ว ก็สามารถที่จะทำได้หมดครับ จะลบจะเพิ่ม การเพิ่มริบบอนจะทำให้เราทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ลองไปทดลองใช้ดูนะครับ